สำหรับบางคนบางท่านอาจสิบ่เคยเห็นครับผมกะ เป็นบรรยากาศครับผมเป็นบรรยากาศนี่คือ อาชีพขับรถบรรทุกเนาะพี่น้องกับไปทั่วทิศทั่วแดนครับผม จังปานบักสังพี่น้องจังปานบักสัง ครับผมทางเขานาด่านครับพี่น้อง อันนี้ด่านท่าเรือแหลมฉบังนะครับผมด่านท่าเรือแหลมฉบังพี่น้อง โอ้รถหลายครับพี่น้อง เนี่ยพากันต่อแถวเขาด่านนะครับ เพื่อที่เขาท่าเรือนะครับพี่น้องมีแต่รถบรรทุกอ้อยต้อย เนี่ยจักข้าเจ้าที่พากันไปยังคักเนี่ยนะ มีกับข้าเจ้าก็ที่ไปรับงานคือผมมาละผมก็กำลังที่เขาไปรับสินค้าคือกันละพี่น้อง หลายแห่งโอ้ย ต่อแถวเขานาด้านนะพี่น้องต่อแถวเขานาด้านช่วงนี้อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับผมทางเขานาท่าครับพี่น้องทางเขานาท่ามือนี้รถหลายผิดปกติครับผม ปกติกับว่าหลายแบบนี้นะครับผมปกติกับว่าหลายแบบนี้ เป็นบรรยากาศ ต่อแถวเขานาด้านพี่น้องเฮ้ย บ่อยากพาก บ่อยากพากพี่น้อง วันนี้ท่านหาโมงมาแล้วนี่ตอนนี้บ่ายสอง อันนี้ประมาณบ่ายสองครับพี่น้อง บ่ายสอง เดี๋ยวดีผ้าเข้าไปเมืองครับผม ต่อแถวเขาด้านเด้อพี่น้องต่อแถวเขาด้านสำหรับ บางคนบางท่านอาจสิบ่เคยเห็นครับผมกะ เป็นบรรยากาศครับผมเป็นบรรยากาศนี่คือ อาชีพขับรถบรรทุกเนาะพี่น้องกับไปทั่วทิศทั่วแดนครับผม ไปทุกที่นั่นละบอกง่ายๆแล้วถ้าเพิ่นให้ไปนะพี่น้อง ขยับทีละนิดทีละน้อยครับผม ค่อยๆไปนี่แหละ บางขั้นก็มีตู้ได้บางขั้นขั้นอยู่ข้างหน้าผมนี่ว่ามีตู้เพิ่นน่าที่ไปรับตู้ออกมานะครับผมบางบางขั้นก็เอาตู้ไปส่ง อ่ารูดไปกับชีนี่แหละ รูดซ้าย จังปานมักสังพี่น้องจังปานมักสัง นี่แหละของแท้ของแท้ อ่า อ่าบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ มื้อเช้านี่ฝนก็ได้ตกลงไปอย่างหนักนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หยุดแล้วแดดออกนะครับผมตอนนี้แดดออก ตอนนี้แดดออกอ่าโอ้ท่านบ่เนาะ ท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังนะครับพี่น้องทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังเด้อพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศให้เมืองครับผมโอ้รถจังไหนยังมาหลาย จีพีเอสนี่ก็ห้องนี่ดี จักกี่ห้องก็ยังหลุดก็หลุดแล้ว โอ้ยข้าเจ้าพากันไปใส่เนี่ยล่ะพี่น้อง หลายอีหลีหลายอีหลอครับพี่น้องหลายคักหลายแน่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยรถหลายขนาดเลยเนี่ยเอาต่ำกันแล้วเนาะมึงเอา มึงเมืองสองคันนี้มันเบียดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงนี่ต่ำกันนะมึง ไป ทางเขาหนาด้านปกติมันบ่หลายไปนี่เด้อครับปกติมันบ่หลายไปนี่มือนี่คือหลายเดี๋ยวพวกนี้ รถจังไหนจังมาหลายเฮ็ด ยามใดสิฮอดหลายแบบนี้ มาฐานมาฐาน คอยกระเดิกกระเดิบเข้าไปนี่ละ บ่เรียนเลยวะ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
เออสีรูดอยู่ไปก็ขี่กับห้องนี่ดีแล้ว ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยพี่น้องทั้งขาออกทั้งขาเข่ากับห้องกัน รถหลายครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ใกล้ที่ฮอดหน้าด่านแล้ว